เรียนท่านประธานและผู้เข้าร่วมประชุมค่ะ วันนี้เป็นการประชุมคณะกรรม
ศบคได้ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 มาถึงวันนี้เป็นระยะเวลา 2 ปีครึ่งแล้ว ศบคสามารถที่จะบริหารจัดการสถานการณ์จนได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ จากการประชุมในวันนี้มีเรื่องพิจารณาที่แผนปฏิบัติการและการควบคุมของโรคโควิด -19 ของศูนย์ปฏิบัติพิจารณาความเหมาะสมการขยายระยะเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อสอดคล้องกับสถานการณ์การความสู่ต่อไปครับเชิญครับ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สิงหาคม 2565 ค่ะ ฝ่ายเลขานุการได้จัดทำรายงานการประชุมโปรดพิจารณารับรองรายงานการประชุมค่ะ
แก้ไขเพิ่มเติมอะไรไหมครับ มีไหมครับ มาครับเชิญต่อครับ
ที่ 3.1 รายงานสถานการณ์และแนวโน้มการแพร่ระบาด